เมีย 是吧？是吧？行行行，好，行，你的，
ใครวะ
这一，这一，
เออทุกหัว
哎，lagi, lagi,
เออ
lagi, lagi.
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ปานาทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับช่องวัชพาหลอนนะก็นะครับผมวันนี้นะจะมาดูที่น้องทาสานเก่านะครับผมทุกคนไม่รู้ว่า จะเจอพ่อน้องทาสานป่ะเผื่อพ่อน้องทาสานวนอยู่แถวนี้นะอาจจะอยู่แถวตรงป่านี้นะเดี๋ยวผมอาจจะลองไปดูนะเพราะช่วงนี้ทาสานก็อยู่กับฤาษีนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปหาทาสานเลยก็ไว้วันหลังนะทุกคนก็มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปหาทาสานนะครับผมแล้วก็ได้ไปหาท่านฤาษีด้วยนะครับก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนช่วงนี้ผมกลับมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูบ่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมอะ จะไปดูที่ทาสานเก่านะครับผม ก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทาสานไม่น่าอยู่ก็น่าจะอยู่กับท่านฤาษีนะพี่แฟรงค์บอกแบบนี้นะทุกคนก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมอะจะเข้าไปเพื่อไม่แน่นะทุกคนตอนนี้ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบหาดูที่ดีๆนะเพื่อผมอาจจะนอนในป่าหนึ่งคืนนะครับผมเพราะว่า ก็เดินทางมา แบบ ค่อนข้างไม่ไกลนะก็อยู่แถวนี้แหละทุกคนก็ เผื่อตอนเช้าแบบจะมาแบบโทรหาเพื่อนนานนะมันเล่นน้ำแถวนี้ทุกคนเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูที่น้องทาสานกันทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็นะครับพี่ๆนี่นะ บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวงี้ทุกคนตอนนี้ใกล้มืดแล้วไม่รู้ว่าตรงป่านี่มืดยังนะครับผม เผื่อจะเจอพ่อน้องทาสานนะครับ ไม่เจอน้องทาสานไม่เป็นไรนะ เผื่อเจอพ่อน้องทาสานนะครับผม เพราะตอนนี้ ใกล้มืดแล้ว แม่งตุ๊กแกทักนั่น เดินเข้ามาปุ๊บแม่งตุ๊กแกทักเลย เนี่ยทุกคนที่เก่าน้องทาสานนะกับพี่ยมนะ พี่ยมกับน้องทาสานก็อยู่กับท่านฤาษีนะครับผม ก็ไม่ได้กลับมาเลยนะทุกคนดู เต็มไปด้วยใบไม้หมดเลยนะ คือรกมากทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวผมอาจจะ พักอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะก่อไฟนะทุกคนเพราะใกล้จะมืดแล้ว นี่นะครับพี่ๆ ก็ทุกคนครับรกมากเลยนะครับผมทุกคน คือผมอาจจะพักอยู่ในแถวนี้นะ ก็น่าจะพักได้อยู่นะครับผมพี่ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อน ก็ช่วงใกล้มืดแล้วทุกคน ตอนนี้คือหิวข้าวมากนะ คือยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับผมทุกคน ตุ๊กแกก็ทักอีก เดี๋ยวให้รวมกันนะทุกคน ต้องทาซานเก่านะ ไม่รู้จะนอนได้ปะ ผมมาค้างคืนอยู่เนี่ย ขออนุญาตตั้งกล้องนะ อาจจะได้อยู่นะครับผมคนที่ ก็นี้นะครับผมทุกคน ก็ได้เอามีดมานะเพื่อป้องกันตัวเองนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะหาก่อไฟก่อน ใกล้เริ่มมืดแล้วทุกคน พอนะครับพี่ๆตอนนี้นะ หาก่อไฟก่อน ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม ก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้คือ ไฟติดแล้วทุกคน คือเดี๋ยวตอนเนี้ย เดี๋ยวผมอะ จะทำอะไรกินก่อนนะ นี่คือไฟติดแล้ว เดี๋ยวตามไม้นะ รอบ เดี๋ยวช้อนนี้เก็บไว้ก่อนไว้ใช้คืนนี้ ไว้ไม่พอนะครับผม หาเก็บทันกันนะครับ เดี๋ยว คนตรงนี้ก็พักได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหาไม้ก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้เอาข้าวสารมาทุกคนมีแค่หม้อแล้วก็มาม่านะครับผม แค่หม้อแล้วก็มาม่านะ คือมันอากาศกลางคืนแม่งหนาวจัดเลย นะ เดี๋ยวผมจะหม้อกับมาม่าออกมาแล้วครับผมทุกคน อุ้ย
เออเมีย 是吧？是吧？行行行，好，行。
เอ้ย นี่ก็ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ปะ นาดี
เป็นใครวะ
ดูดา
ใครวะ
เจ๊ย ไอ้
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย เนี่ย ฮะ
อย่าบู๊ว่า อย่าบู๊ว่า
เนี่ย
อย่าให้กี่เลย
อุบะ อุบะ อุบะ
โอเค โอเค
เนี่ย
คน มันจะเอาขวานทุบหัวผมเลยนะ เออ ไม่ปวด
อะไร
เฮ้ย ค่อยๆ คุยกัน คนป่านะ มันจะปล้นกระเป๋าผมไป
เลิกกี่วะ เลิกกี่ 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 ฮะ เลิกกี่
ใจเย็นนะ ใจเย็น
จ้า
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เหมือนจะไม่เอาไฟผมไปด้วยนะเหมือนจะไม่เอาโทรศัพท์ผมไปนะทุกคน บัมคอยนี่ จะตาไปเนี่ย แต่ โกนสโกยโกย คน ตอนแรกอะ ผมจะไม่ได้มานอนที่นี่หรอกเพราะครับ ก็นะครับพี่ๆตอนนี้นะไอ้โจรป่ามันขออะไรไม่รู้ น้ำบูเดี๋ยวให้ปอท่อหมอ นี่เลยทุกคนแม่งเอาเสื้อผมไปแต่ดีไม่เอาโทรศัพท์ผมไปทุกคน แต่ผมวางแผนอยู่นะเพราะในกระเป๋าผมดีมีแค่มีดนะครับผมที่เอามาป้องกันตัวนะ ไม่คิดว่า อยู่ๆก็จะมาเลยทุกคน
ဒီပေါ်ပါဒီပေါ်လာအလီတဲလီ
ฮะ
ပေါ်လာအလီ ဘာဘာ
เฮ้ย ทุกคนครับเขาบอกว่าเขาไม่เอานะเพราะเขาปล้นมาเยอะแล้ว
ဒီကို
เดินเลยนี่ตาไปแหละ มันเอาของนักท่องเที่ยวเปล่าวะ
ဒီကိုကိုဘာမချတာဟီအာ
เอ้ยมันบอยไปเรียกเพื่อนผมมานะทุกคนได้เดี๋ยวเจอแน่
ကိုကို ဖလေ
ทุกคนเดี๋ยวผม มาแก้แค้นคืนแน่ทุกคน แม่ง
ကြီးကိုကိုဘာထဲနေတော့အဲ့မူဒီဘနေ
เดี๋ยวแม่งเอาเสื้อผมไปแสดงว่ามันเอาเสื้อกางเกงเนี่ยมันปล้นเข้ามาแน่เลยทุกคน
တော့တော်လီကြီး
ในขวานเนี่ยทุกคน
ကိုကို
โจรป่าแม่งถือขวานมา เฮ้ยเฮ้ย หยุดนะเว้ย
ဘူးလေကိုကိုဘာကိုကို
เอ้ยก็อย่าเลยโกนหนูโขป่าจิวะ
ယူခိုမလဲ
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โจรป่ามึงเหรอ คนนบู อันนบู นบูตา เดี๋ยวผมเอาเสื้อคืนก่อนทุกคนตอนนี้คือมันเอาเสื้อผมนะ เสื้อตัวโปรดของผมเลยนะทุกคน แม่งนบูตาก็ บีเลยอะ อย่าถือวะไม่ได้
ဒီမှာပါဒီမှာပါ
เดี๋ยวก็บี
ဆက်ကြည့်လား
เลยอย่าถือ แม่งคนต้องโดนแบบนี้แหละ ผมมีวิธีจัดการบีมาได้ มาได้ กี่วะ กี่วะ
อันนี้ละ
อุ้ย คนเหมือนโจรป่าตัวนี้มัน ตีหัวกูแล้วทุกคน มาดีกว่า แล้วก็มาดีกว่า ฮะ ทุกคนครับ ได้ถึงป่าไหม ยึดขวานแม่งเลย แม่งดูดิ รองเท้า กางเกง เสื้อผ้ามีหมดเลยนะทุกคน แม่งปล้นของคนอื่นมาแน่เลย ผมว่าแล้วช่วงนี้แม่งโจรป่าเยอะจริงทุกคน แม่งคือตอนนี้หนาวหมดแล้วด้วย ตอนนี้คือบรรยากาศรอบๆอะคือมืดหมดแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมเปิดแสงนะ คือมืดหมดละ เห็นไหมเนี่ย ผมจะเอาคืนนะทุกคน ตีหัวกูเหรอ ต้องโดนแบบนี้โจรป่าทุกคน ไม่รู้มันไปขโมยของใครมานะ โจรป่าต้องโดนแบบนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวตั้งกล้องรอมันฟื้นก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอใส่เสื้อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมขอใส่เสื้อก่อนนะ ตอนนี้เหมือนโจรป่า ตีหัวมันคืนสองเท้านะทุกคน อยู่ดีแม่งเอาขวานมาตีหัวผม ตอนนี้ไม่หายปวดเลยนะ เกือบแตกทุกคน ดีที่ไม่แตก แม่งโดนโจรป่าดักปล้นนะ แม่งดูดิ เอาขวานใครมาไม่รู้ดู ยังคมๆอยู่เลย เพิ่งลับมาเองทุกคน เพิ่งลับมาเองนะ คมๆอยู่เลย แม่งเอาของใครมาวะ หรือของมันเองวะ ไม่รู้อะทุกคน โจรป่าเดี๋ยวนี้แม่งพกขวานวะ คือตอนนี้แม่งมันดับกองไฟแน่เลย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมจะลองถามมันดูนะ แม่งว่าทำไมถึงมันมาที่นี่แล้วมาทำอะไรที่นี่นะ หรือมันมีเรื่องอะไรนะทุกคน เดี๋ยวจะลองถามดู เนี่ยมาไม่แล้วตัวพี่ ฮะ เด้ นักแตะ นักแตะก็
เด้ปะ
นักแตะก็
เด้ปะ
เดี๋ยวเขาดูกลัววะ แตะก็
ก็รู้ว่าอีตาหูอยู่
เดี๋ยวกลัววะ เด้
เด้ เด้ เด้ เด้
เออ มึงบอกมานะ มึงมาที่นี่มึงทำอะไร เนี่ยมาไม่แล้ว
เนี่ยก็คือได้
เนี่ยก็คือไม่แล้ว
เนี่ยก็คือได้
ต่อ เดี๋ยวนี้คือมึงอยู่ตั้งไม่แล้ว
วันนี้เทนี่มาอยู่ดูมูกัน
ก็เขาบอกว่าทุกคน เขามาหาของกินนะ เขาบอกไม่ต้องการแบบโทรศัพท์หรืออะไรนะ เขาต้องการของกินนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เขาก็ไม่มีกินนะ
อีเกมนี้ก็มาโยนเรื่องอยู่ก็สิบาทอยู่บ้านกูสู้ได้สิบา
อ๋อทุกคน เขาบอกเขาไม่ใช่ ทุกคน เขาเป็นเหมือนแบบนี้แหละ แบบพม่าเนี่ยทุกคน เขาบอกว่าเขาต้องแอบมานะ คือเขามาไม่ได้ คือเขาพูดอะไรไม่รู้ ผมไม่เข้าใจหรอก คือตอนเนี้ย ผมจับไปส่งตำรวจนะทุกคน
มา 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 มา
เดี๋ยวก็ผ่อนเลยเลยปะดุ
มา มา
แล้วก็มาดีกว่า
มา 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 มา
พกหน้า แม่ง
มา มาบ้า
ทุกคนเดี๋ยวผม จะปล่อยมันไปนะผมจะให้โอกาสมัน
มาบ้า
ในแค่รี่ดีกว่า
มาบ้ามาบ้าช่วยไปดูดิ
จับส่งตำรวจแม่งเลยทุกคนแม่ง
ช่วยดิมาบ้ามาบ้า มาบ้า
ถ้าผมจับส่งตำรวจนะคือโดนแน่
มาบ้า มาบ้า
แต่อาจจะไม่ติดคุกอาจจะโดนกลับไปที่ประเทศนะ
มาบ้ากี่ก็ไปอยู่บ้าไปอยู่มาที่
ในกีเลอจะลืนนี่นะบ้า
กี่ไป
มีวะบ้ากอกูมีวะเทนกีเนี่ย
กี่บ้าอยู่มาที่
ถ้าเขากลับไปเขาโดนฆ่าแน่ทุกคน ถือว่าผมจะให้โอกาสเขานะ ก็หนึ่งชีวิตนะผมจะให้โอกาสเขานะทุกคน เดี๋ยวก็ ป้าเนี่ยกลับป่าโดยวะ แล้วขี้นมาดีดีดูวะ
มาบ้า มาบ้า
ถ้ามาดีดูรอเข้ามา แล้วก็บ้าสิญาก็
มาบ้าช่วยไปดูดิ
กีนกีไปนี่ แน่แกลไปนี่กีไปนี่ กี กี ทุกคนถือว่าวันนี้โชคดีของโจรป่านะเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับผมคือผมจะไม่เอาอะไรนะ คือถ้า อีกครั้งหนึ่งนะถ้าผมยังเห็นอยู่ที่นี้เดี๋ยวผมไม่ปล่อยแน่ ผมจับแน่ทุกคน เดี๋ยวผมไปแล้ว คือตอนนี้เพื่อโจรป่ามันจะกลับมานะเดี๋ยวให้มันอยู่ที่นี่แหละให้มันก่อไฟตรงนี้แหละทุกคน เดี๋ยวผมอะแอบดูมันก่อไฟนะ ผมแอบดูมันก่อไฟนะทุกคนตอนนี้คือมันยังอาจจะยังไม่กลับนะทุกคน ไม่รู้มันจะกลับมาผมจะซุ่มดูนะทุกคน จะซุ่มดู มันมาวะ ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย
นะ
เดี๋ยวจะแห่มาหรือมือ
อาบู อาบู อาบู
คน คือตอนนี้แบบจะสงสารหรือยังไงดีนะคือตอนเนี้ย เขาว่าเขาหนาวนะ ผมเห็นใจโจรป่าวะ
นูมูเชื่อก่อน มูเชื่อ
เดี๋ยวนี้ไปแหละ
มูเชื่ออาบู
อ่ะ คนเดี๋ยวผมจะทิ้งตังค์ให้มัน100นะทุกคน คือแม่งแต่ไม่เป็นไรถ้าถือครั้งหน้ามันยังทำนะผมให้โอกาสนะอียี่หน่อยจี ยี่หน่อยจี
อันเหรอ
ก็นะครับผมพี่ๆคือผมก็ไม่อยากโชว์แบบเป็นนี้หรอกทุกคนก็เก็บไว้นะ ก็ ร้อยเดียวนะทุกคนผมไม่เสียดายนะ คือแบบ ถ้าเห็นมันทำเองนะทุกคนผมเอาคืนแน่บอกเลย เดี๋ยวผมก็ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวให้จนป่าอยู่แบบนี้แหละ เพราะเองเขาก็มาดักบนผมนะ เดี๋ยวผมถือว่าครั้งนี้ ยี่นะวะ
อืม
เคยดีดับลอเข้ามา ในที่ ก็ว่าในสโคปก็มึงมีเพื่อนเปล่า
เหลือแล้ว
คนเดียวใช่ไหม อย่ารู้นะ เดี๋ยวมาแน่ทุกคนเดี๋ยวผมกลับก่อนนะทุกคนตอนเนี้ยผมกลับจริงๆอะ ตอนนี้มืดแล้วทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะคือตอนนี้ต้องกลับไปทำแผลตรงหัวนะคือตอนเนี้ย เหมือนแบบดีที่ไม่แตกนะแต่บวมมากทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมขอลา เพียงเท่านี้ก่อนทุกคนสวัสดีครับผม